สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดโลกกว้างกับภาษาตะวันตก เราเจอกันอีกแล้วในเช้าวันเสาร์วันพักผ่อนสบายๆแบบนี้นะคะ และในวันนี้ดิฉันก็เตรียมพร้อมนำเรื่องราวที่น่าสนใจของไวน์เครื่องดื่มที่เต็มไปด้วยเสน่ห์อันเย้ายวนในตอนที่ 2 นี้ มาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันต่อค่ะ เรามาเริ่มกันที่สายพันธุ์ขององุ่นที่นำมาผลิตไวน์กันเลยละกันนะคะ ซึ่งดิฉันจะขอพูดถึงองุ่นเขียวที่ใช้ผลิตไวน์ขาวก่อนค่ะ สายพันธุ์แรกที่อยากให้คุณผู้ฟังได้รู้จักมีชื่อว่าอัลบาริโญค่ะ นิยมเพาะปลูกกันในแคว้นกาลิเซีย โดยเฉพาะพื้นที่ที่ติดชายฝั่งเรียสไบชัส ผลขององุ่นสายพันธุ์นี้จะมีลักษณะสีเหลืองอมเขียว นอกจากนั้นก็ยังมีรสชาติที่เข้มข้นค่ะ สาเหตุที่เป็นแบบนี้ก็มาจากภูมิประเทศที่เป็นแหล่งเพาะปลูกอยู่ติดกับทะเล และยังเป็นพื้นที่สูงชันอีกด้วยค่ะ ภูมิอากาศที่ค่อนข้างเย็นและชื้นนั้นก็ส่งผลให้รสชาติขององุ่นนี้เข้มข้นเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับสายพันธุ์ถัดมามีชื่อว่าเบร์เดโคค่ะ สายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่นิยมปลูกในพื้นที่ทางตอนกลางของประเทศสเปน ในบริเวณพื้นที่ที่มีชื่อว่ารูเอดาค่ะ เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ที่มีการเพาะปลูกองุ่นเป็นจำนวนมากพื้นที่หนึ่งของประเทศสเปนเลยก็ว่าได้ จากข้อมูลที่มีการศึกษาพบว่าองุ่นพันธุ์เบร์เดโคนี้นะคะ ได้ถูกนำมาใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตไวน์ขาวตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่ สิบเอ็ด สิบสอง เลยล่ะค่ะ โดยองุ่นพันธุ์นี้เป็นเหมือนวัตถุดิบระดับพรีเมียม ที่ทำให้ไวน์ขาวที่ออกมานั้นมีคุณภาพชั้นเลิศ ให้รสชาติที่นุ่มละมุนลิ้น เน้นไปทางรสชาติของผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีกลิ่นที่หอมหวน ชวนให้ผู้ดื่มเพลิดเพลินไปกับรสชาติของไวน์ นอกจากองุ่นเขียวสองสายพันธุ์ที่ดิฉันได้พูดถึงแล้ว ก็ยังมีองุ่นเขียวสายพันธุ์อื่นๆอีก ที่นำมาเป็นวัตถุดิบในการผลิตไวน์ขาวราวๆ สิบสี่ สายพันธุ์ด้วยกันค่ะ คุณผู้ฟัง ได้แก่ ไอเรน อัลวิโย โกเดโย มาคาเบโอ บิอูรา มัลวาเซีย เมอร์เซเกรา มอสกาเตลเดอเลฮันดรีย มอสกาเตลเดกราโนเมนูโด ปาโลมิโน ปาเรยาดา เปโดร ฮิเมเนส ตอโรเตส ตรีชาดูรา และชาเรโลค่ะ เข้ามาฝั่งสายพันธุ์องุ่นที่นำมาเป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตไวน์แดงกันบ้างค่ะ สำหรับสายพันธุ์องุ่นที่นิยมนำมาผลิตไวน์แดงในประเทศสเปนนะคะ หลักๆแล้วก็จะเป็นพันธุ์เตมปรานิโย เป็นองุ่นพันธุ์พื้นเมืองของสเปน สายพันธุ์องุ่นสัญชาติสเปนที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดในระดับนานาชาติค่ะ นิยมเพาะปลูกกันในแถบพื้นที่ทางตอนเหนือของประเทศ แถบแคว้นลาริโอคาและริเวราเดดูเอโร ซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่มีการผลิตไวน์มากที่สุดสองแห่งของประเทศเลยล่ะค่ะ นอกจากเตมปรานิโยแล้วก็ยังมีองุ่นพันธุ์อื่นๆที่ปลูกกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตินตาเดโตโร โบบาล การนาชาตินตา การิเญนา หรือมาสเวโล กราเซียโน เมนเซีย และมอนนาสเตรลค่ะ สายพันธุ์ที่ดิฉันพูดมาทั้งหมดนี้จะนำมาผลิตไวน์แดงรสชาติเข้มข้น ที่กลายมาเป็นสินค้าที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพของสเปน โดยไวน์แดงในภาษาสเปนนะคะ จะมีชื่อเรียกว่า Vino Tinto สำหรับคำว่า Tinto นี้หาอธิบายให้เข้าใจก็คือลักษณะสีแดงที่เข้มมากนั่นเองค่ะ เนื่องจากองุ่นสายพันธุ์ต่างๆที่มาผลิตไวน์นั้นมีสีที่เข้มเหมือนสีเลือดนั่นเอง สิ่งต่อมาที่ดิฉันอยากนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันก็คือ กรรมวิธีการผลิตไวน์ค่ะ ขั้นตอนการผลิตไวน์นั้นเริ่มจากการปล่อยให้องุ่นสุกคาต้น หลังจากนั้นเกษตรกรจึงเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตในช่วงเดือนสิงหาคม และจะกินเวลายาวไปจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมเลยค่ะ ขั้นตอนต่อมาก็คือการนำผลองุ่นที่ได้ไปล้างทำความสะอาด พร้อมทั้งคัดเลือกผลองุ่นที่มีคุณภาพดี ได้มาตรฐานที่จะส่งผลให้ไวน์นั้นออกมามีรสชาติดี แล้วจึงนำไปคั้นน้ำค่ะ เมื่อคั้นน้ำเรียบร้อยแล้ว น้ำองุ่นที่ได้และเนื้อองุ่นทั้งหมดจะถูกนำไปหมักในภาชนะขนาดใหญ่ที่จัดเตรียมไว้ เพื่อเริ่มกระบวนการทางชีวเคมีที่เรียกว่าแอลกอฮอล์นั่นเองค่ะ ซึ่งขั้นตอนการหมักนี้นะคะ จะมีการใส่น้ำตาลและยีสต์เพิ่มเข้าไปด้วย ซึ่งเป็นยีสต์ที่เพิ่มเติมจากยีสต์ที่มีตามธรรมชาติบนพื้นผิวขององุ่นค่ะ โดยระยะเวลาในการหมักอยู่ระหว่าง สิบถึงสิบสี่ วัน ขึ้นอยู่กับชนิดของไวน์ที่ผลิต อีกทั้งยังต้องมีการรักษาอุณหภูมิของภาชนะที่ใช้หมักให้คงที่ไม่เกิน ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส ขั้นตอนถัดมาก็คือการแยกเนื้อองุ่นออกให้เหลือแต่น้ำค่ะ หลังจากนั้นจะมีการใส่ส่วนผสมอื่นๆ เพื่อแต่งรสชาติของไวน์ตามที่ต้องการ เช่น หากต้องการไวน์ที่มีรสชาติฟรุตตี้ ก็จะมีการเพิ่มผลไม้ตระกูลเบอร์รี่เข้าไปนั่นเอง ก่อนที่จะทำการหมักต่อรอบที่ สอง ซึ่งการหมักรอบนี้ใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด วันค่ะ เมื่อเสร็จสิ้นการหมักสองครั้งเรียบร้อยแล้ว ผู้ผลิตไวน์ก็จะนำไวน์ที่ได้บรรจุลงถังไม้โอ๊กที่เตรียมไว้ ถังไม้โอ๊กแต่ละถังจะถูกจัดวางในลักษณะเรียงตัวเป็นแนวนอน เพื่อให้ไวน์ที่บ่มอยู่ด้านในมีความนิ่งมากที่สุดนะคะ การบ่มไวน์ในถังไม้โอ๊กนั้นจะใช้เวลาอย่างต่ำอยู่ที่ สอง ปีหรือ ยี่สิบสี่ เดือน หลังจากนั้นจึงจะนำไวน์ไปบรรจุขวดและปิดด้วยจุกไม้คอร์กค่ะ ซึ่งไวน์ที่ถูกบรรจุลงขวดเรียบร้อยแล้วนั้น จะถูกนำไปบ่มต่อตามระยะเวลาของไวน์แต่ละประเภทค่ะ สำหรับระยะเวลาของการบ่มไวน์แต่ละประเภททั้งในถังไม้โอ๊กและทั้งในขวดมีความแตกต่างกันพอสมควรเลยค่ะ โดยไวน์สเปนที่วางจำหน่ายกันในท้องตลาดนั้นจะถูกแบ่งตามระยะเวลาการบ่มไวน์ออกเป็น สาม ประเภทด้วยกัน เราจะเริ่มดูจากประเภทที่ใช้เวลาน้อยที่สุดไปหาประเภทที่ใช้เวลาในการบ่มมากที่สุดนะคะ ประเภทแรกคือเกรียนซ่าค่ะ เป็นประเภทไวน์ที่ใช้เวลาในการบ่มในถังไม้โอ๊กและในขวดรวมกันอย่างน้อย สิบแปด เดือน ไวน์ขาวและไวน์ชมพูจะบ่มในถังไม้โอ๊ก หก เดือน และบ่มในขวดต่ออีกอย่างน้อย สิบสอง เดือนเลยทีเดียว ส่วนไวน์แดงนะคะจะบ่มนานกว่าเล็กน้อยคือบ่มในถังไม้โอ๊กอย่างน้อย หก เดือน และบ่มในขวดต่ออีกอย่างน้อย สิบแปด เดือนค่ะ ไวน์ประเภทนี้ค่อนข้างมีราคาถูกและหาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาด นั่นก็มีสาเหตุมาจากการที่มีการผลิตอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆตลอดทั้งปี ประเภทต่อมานะคะคือ Reserva ค่ะ ชื่อของประเภทไวน์นี้หมายความถึงองุ่นที่มีคุณภาพดีที่สุดของการเก็บเกี่ยวรอบปีนั้นๆ นอกจากนี้เวลาในการบ่มทั้งในถังไม้โอ๊กและในขวดรวมกันอย่างน้อยที่สุดก็คือ สาม ปี ไวน์ขาวและไวน์ชมพูจะบ่มในถังไม้โอ๊กอย่างน้อย สิบสอง เดือน และบ่มในขวดต่อเรื่อยๆจนกว่าจะครบระยะเวลาค่ะ โดยระยะเวลาของการบ่มจะต้องไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสี่ เดือนก่อนออกจำหน่าย ส่วนไวน์แดงจะบ่มในถังไม้โอ๊กอย่างน้อย สิบสอง เดือน และบ่มในขวดต่ออีกอย่างน้อย ยี่สิบสี่ เดือนค่ะ ต่อกันที่ประเภทสุดท้ายที่มีชื่อว่ากรานเรเซอร์วานะคะ เป็นไวน์ที่มีราคาแพงที่สุด และเป็นไวน์ที่ใช้ในการบ่มค่อนข้างนานเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ฟัง ไวน์ขาวและไวน์ชมพูจะบ่มในถังไม้โอ๊กอย่างน้อยประมาณ หก เดือน แต่จะใช้เวลาในการบ่มในขวดที่นานพอควรเลยค่ะ คือต้องบ่มไม่ต่ำกว่า สี่สิบสอง เดือน ไวน์แดงนั้นก็ยิ่งใช้เวลาในการบ่มนานขึ้นไปอีกค่ะ คือบ่มในถังไม้โอ๊กประมาณ สิบแปด เดือน และบ่มในขวดต่ออีกอย่างต่ำ สี่สิบสอง เดือน นอกจากนี้นะคะ ยังมีไวน์อีกประเภทหนึ่งที่เรียกว่า Vino Joven เป็นไวน์ที่คนสเปนนิยมดื่มในระหว่างการรับประทานอาหารในแทบทุกมื้อเลย คำว่า Joven นี้หมายความถึงไวน์อ่อนที่ผ่านการบ่มมาไม่นานนั่นเองค่ะ เราพูดคุยกันถึงเรื่องราวของไวน์ในหลากหลายแง่มุมกันไปพอสมควรแล้ว ดิฉันก็อยากนำเสนอโรงบ่มไวน์และไร่องุ่นที่มีชื่อเสียงมากที่สุด สาม อันดับของสเปนให้กับคุณผู้ฟังด้วยค่ะ โดยโรงบ่มไวน์และไร่องุ่นแห่งแรกนี้นะคะ มีชื่อว่า Bodega Marqués de Riscal ตั้งอยู่ในเมืองเอลเซียโกของจังหวัดอาลาบะในแคว้นลาริโอคาค่ะ ความโดดเด่นของโรงบ่มไวน์นี้ก็คือตัวอาคารในส่วนที่เป็นโรงแรม มีความสวยงามและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ ตัวอาคารนี้ถูกออกแบบโดยสถาปนิกชาวเยอรมัน ชื่อว่าแฟรงก์เกอรี่ค่ะ ปัจจุบันโรงบ่มไวน์และไร่องุ่นมาร์เกสเดริสการแห่งนี้ก็กลายเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั้งชาวสเปนและชาวต่างชาติที่หลงใหลในรสชาติของไวน์ยี่ห้อนี้กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลำดับถัดมาคือโรงบ่มไวน์ที่มีชื่อว่า Bodega Ysios ค่ะ เป็นโรงบ่มไวน์ที่มีความสวยงามไม่แพ้กันกับโรงแรกเลย โรงบ่มไวน์แห่งที่สองนี้ตั้งอยู่ในเมืองลากัวเดียจังหวัดอาลาบะเช่นเดียวกันค่ะ การออกแบบโรงไวน์แห่งนี้นะคะ เอ่อ เน้นความกลมกลืนไปกับธรรมชาติที่ล้อมรอบไร่องุ่นแห่งนี้ ซึ่งนั่นก็คือเทือกเขากาลาตราวาและกันตาเบรียค่ะ และโรงบ่มไวน์แห่งสุดท้ายที่นำมาเสนอคุณผู้ฟังในวันนี้ก็คือ Bodega López de Heredia Viña Tondonia ค่ะ ตั้งอยู่ในเมืองอาโร ซึ่งเป็นเขตพื้นที่ที่มีความเก่าแก่ที่สุดของการปลูกองุ่นเพื่อนำมาผลิตไวน์ หากย้อนเวลากลับไปก็เริ่มตั้งแต่ยุคสมัยโรมันเดินทางเข้ามายึดครองพื้นที่แถบคาบสมุทรไอบีเรียเลยล่ะค่ะ ก็เรียกได้ว่ากินระยะเวลายาวนานมากกว่า สองพัน ปีแล้วนะคะ เล่าสาระน่ารู้เรื่องไวน์สเปนเพลินๆจนเวลาก็เดินมาถึงช่วงท้ายของรายการกันอีกแล้ว ดิฉันหวังว่าคุณผู้ฟังทุกท่านจะชื่นชอบเรื่องที่ดิฉันนำมาเล่าให้ฟังกันนะคะ เอาล่ะค่ะ วันนี้ดิฉันคงต้องขอตัวลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้าในรายการเปิดโลกกว้างกับภาษาตะวันตก ทุกวันเสาร์เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ แห่งสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร สวัสดีค่ะ